111นะครับ112 113 114นะครับ115 สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวจัดให้ตามคำขออีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ test ความเร็ว top speed ของ PCX 160 นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับจากที่ผมลอง PCX 150 นะครับน่าจะได้100นิดๆเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัว PCX 150 นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปลองความเร็วนะครับ PCX 160 ตัว ABS นะครับทุกท่าน คือตัว ABS อ่ะมันไม่สามารถนะครับบิดล้อลอยให้ทุกท่านดูได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราบิดล้อลอยปุ๊บรหัส มันจะโชว์ที่เครื่องยนต์นะครับ รหัสประมาณทุกอย่างนี่แหละนะก็คือถ้าเราบิดล้อลอยมันจะติดรหัสนะครับใครขับ PCX ตัว ABS นะครับ พยายามนะครับอย่าบิดล้อลอยแล้วกันนะครับ ถ้างั้นจะติดรหัสต้องไปลบโค้ด reset ใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลอง top speed ให้ทุกท่านดูนะครับว่า มันสุดที่เท่าไหร่นะครับ มีหลายท่านอยากเห็นนะครับนี่ รถวิ่งได้ 1,436 5 โลนะครับ 9,435 โลโอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับว่ามัน top อยู่เท่าไหร่นะครับว่ามันแรงเท่า PCX 150ไหมนะครับไปชมกันเลยครับผม ตามที่ทุกท่านขอมานะครับเราก็จัดให้ตามคำขอนะครับ PCX 160 นะครับ top speed อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จากที่ผมไปลอง PCX 150 นะครับได้ประมาณ104นะครับเดิมๆนะ104แต่รถคันนั้นวิ่งเยอะแล้วนะครับ 30,000 กว่าโล วันนี้เดี๋ยวพาไปลอง PCX 160 เลขไมล์ 9,435 โลนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ไม่หมอบนะผมจะนั่งแบบโต้ๆไปเลยนะครับน้ำหนักผม85นะความสูง176นะครับ ไปทุกท่าน ก็ถามว่าอารมณ์ก็ออกนุ่มๆไปเลยนะครับ โอ้ไปแบบนุ่มๆเลยนะ รถเยอะครับรถเยอะ100แล้วครับ100แล้วนะครับ104 107นะครับ108 109นะครับ110นะครับ111นะครับ113รถเจอรถตัดหน้านะครับ อันนี้มันออกแนวแบบ วิ่งสวนลมนะครับเดี๋ยวขากลับนะครับผมจะลองให้ดูว่า วิ่งตามลมนะครับมันจะดีขึ้นไหมนะครับมันจะเร็วกว่าเดิมไหมนะครับ111นะครับ112 113 114นะครับ115นะครับโอ้โหน่าจะไปได้อีกนะครับทุกท่าน อ๋อ อันนี้จบที่115นะครับขามาวิ่งสวนลมนะครับขอกากลับเราจะวิ่งตามลมละนะครับ มาเดี๋ยวมาดูดราม่านิดนึงนะครับว่า จากที่หลายๆท่านนะครับบอกว่าแฮนด์มันโยกนะครับมันโยกจริงไหมเดี๋ยวผมลองโยกให้ดู มันก็โยกจริงๆนะครับทุกท่านดู แต่ถามว่าถ้าใครไม่ซีเรียสมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าว่าใครซีเรียสนะครับก็นิดนึงนิดนึงนะครับเนี่ย ถามว่าโยกเยอะนะ ดูนะครับดูนี่แฮนด์เบี้ยวนะครับกระดัดเองนี้เลยนะครับ แต่แฮนด์โยกนะครับต้องหาแหวนนะครับตัวใหญ่ๆรองด้านล่างนะครับทุกท่านใครมีปัญหานะครับไปขากลับ เต็มปอกไปเลยครับ อันนี้สุดแล้วนะบิดสุดแล้วนะครับรอรอบมาอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวขอพูดเรื่องแฮนด์โยกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไปลองมาสักครู่นะครับผมว่า เวลาเราเข้าโค้งนะครับมันเหมือนรถจะ ล้มนะครับ มันจะมีแบบอาการแบบจะหลุดนิดนึงนะครับลองดูนะครับทุกท่านใครเป็นอยู่นะครับสำหรับแฮนด์โยกนะครับ
106 107 108 109 110ถามว่าถ้าใครชอบ รถออกตัวแบบนุ่มๆก็ออโต้นะครับทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครแบบออกตัวแบบพุดปราดพุดปราดหน่อยก็รถเกียร์นะครับที่มีเกียร์นะครับสามารถ ตอบสนองคันเร่งได้ดีนะครับ115เอาหมอบนิดนึงนะครับหมอบนิดนึง โอ้ได้อยู่นะครับประมาณ115นะครับ ก็ใครได้มากกว่านี้นะครับหรือว่าใคร ลองขับแล้วนะครับเดิมๆนะขอเดิมๆนะครับได้มากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อันนี้ก็คือ115นะครับสุดๆละนะครับ สำหรับคนตัว หนัก85นะครับสูง176นะครับค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับ ถามว่าค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับก็ทำความเร็วก็อาจจะลดลงมานิดหน่อยนะครับแต่ถ้า คนตัวผอมผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันหรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ลูกค้านั่งรอนานแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องแฮนด์โยกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไปลองมาเมื่อสักครู่นะครับพอดี
อ่ะ เรียบร้อยนะครับลูกค้านั่งรอนานแล้วนะครับ
มันมีอาการแบบแฮนด์โยก
โอเคครับลูกพี่ เรียบร้อย ขอบคุณมากขอบคุณครับ โอเคนี่เจ้าของรถนะครับให้ลองรถให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คือสุดๆแล้ว117ไอ้115นะครับสุดๆละ วิ่งได้แค่นั้นเอง เคยลองสุดๆยัง ไม่เคย อ๋อประมาณนั้นโอเคครับ ก็ใครอยากดูไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ครับผม